อ้าวทำไม
คนเรารู้จักกันครั้งแรก
นี่
รุนแรง
คนเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่ามาทำกันอย่างนี้จิม
โอ้โห แล้วเมื่อกี้ถีบจิ๋มเนี่ย ถีบจิ๋มมาจิ๋มเจ็บไหม
ก็จิมมึงร้องไม่เข้าท่าอะ
เอาไม่เข้าท่านี่ถีบยอดหน้าจิ๋มเลย
โอ้ยว่าแล้วยังมาเถียงผู้หญิงกับมึงเนี่ยกูหาเมื่อไหร่ก็ได้
อ้าว โอ้ยผู้ชายกูก็หาเมื่อไหร่ก็ได้
เออมึงเอายังไงอะ
เอายังไงอะ
มึงก็มาเลย
มาดิ
มาเลยมาเลย
มาที่ไหนอะ
โอ้ย เจ็บ
โอ้โหหน้าแทบโดนเลย
ตายแล้วต่อย
พี่ พี่จะต่อยจิ๋มเหรอคะ
หน้าพี่ชิดจิ๋มมากเลย
อะไรนะชิดตัวจิ๋ม
เออ
ทำไมอะ
จิ๋มอะไม่ได้
ทำไมเรา
อ้าวทำไมล่ะเสยหน้าเดี๋ยวดิ
ก็เลิกกันแล้วอ่ะ
มึงข้ามเลยดีกว่า
มาเลย
มึงแต่ยอดหน้าเลย
โอ้มึงสู้กูไม่ได้หรอก
มาดิทำไมสู้ไม่ได้
มึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะ
อ้าวโอ้โห
มึงเอาไง
มาดิ
มึงก็เฮียเหมือนกันบอกเลย
อะไรอ่ะ
อีจิ๋ม
ขอโทษขอโทษ
อะไรอะพี่ก็ดูเพื่อนพี่ดิ
ต่างคนต่างอยู่
ก็เพื่อนพี่อะหาเรื่องหนูก่อนมาถีบหนูอะ
แล้วจิ๋มรู้ตัวไหมว่าจิ๋มเหม็นเนี่ย
อ่า เฮ้ย อะไร
อะไรอะพี่พูดอะไรกับคนเยอะ
กระโปรงจิ๋มเหม็น
มาเจ็บมานี่
อ๋อ ค่ะพี่
ขอโทษ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว
และที่อื่นก็ไม่คุยต้องคุยต้องกูเลย
ขอให้มันผ่านไป ขอให้เรารักกันตลอดไปนะจิมนะ
โหพี่ก็ไม่บอก
ตายได้เหี้ย
ไป ไปมึงไป
จิ๋มไปก่อนนะ
กินไปเถอะ